สวัสดีครับ เราทุกคนนี่ก็เหมือนอยู่ในมหาสมุทรที่มองไม่เห็นด้วยกันนะครับ
มหาสมุทรแห่งอากาศ
ใช่เลยครับ อากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวินาที วันนี้เราจะลองเออลองใช้เอกสารประกอบการสอนวิชาเคมีสิ่งแวดล้อมมาส่องดูหน่อย ว่าในอากาศที่เราเห็นโล่งๆเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
อืม น่าสนใจมากค่ะ
เราจะมาเจาะลึกกันว่ามลพิษทางอากาศคืออะไรกันแน่ แล้วไอสารพิษที่พ่นออกมาตรงๆ กับสารพิษที่แบบ ไปแปลงร่างทีหลังบนท้องฟ้าเนี่ย มันต่างกันยังไง แล้วมันส่งผลกับเราในระดับโมเลกุลยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้มันก็เหมือนการอ่านส่วนผสมบนฉลากของสิ่งที่เราเอ่อบริโภคเข้าไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
อ๋อ ครับ
มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากว่ากิจกรรมของมนุษย์เราเนี่ย ตั้งแต่สตาร์ทรถไปทำงาน ไปจนถึงโรงไฟฟ้าไกลๆ หรือแม้แต่ปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างฟ้าผ่านะคะ มันสร้างปฏิกิริยาเคมีที่ซับซ้อนในอากาศที่เราหายใจได้ยังไง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มจากพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลย มหาสมุทรแห่งอากาศที่ว่าเนี่ย ส่วนประกอบหลักๆ ของมันคืออะไรครับ ในเอกสารบอกว่าส่วนใหญ่เป็นไนโตรเจนตั้ง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออกซิเจนอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ผมแปลกใจคือคาร์บอนไดออกไซด์ที่พูดถึงกันเยอะๆเนี่ย มีแค่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ
น้อยมากค่ะ แต่มีอิทธิพลมหาศาลเลย แล้วในบรรยากาศทั้งหมดเนี่ย มีสองชั้นที่เกี่ยวกับเรื่องของเราวันนี้โดยตรงเลยนะคะ
ครับ ชั้นไหนบ้างครับ
ชั้นล่างสุดที่เราอยู่กันนี้แหละค่ะ เรียกว่าโทรโพสเฟียร์เป็นโซนที่เกิดเมฆ ลม พายุ ทุกอย่างเลย แล้วที่สำคัญคือเป็นที่สะสมมลพิษส่วนใหญ่ที่เราจะคุยกันวันนี้
อ๋อ แล้วชั้นที่อยู่สูงขึ้นไปล่ะครับ
ชั้นถัดไปคือสตราโตสเฟียร์ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของโอโซนที่ดี
โอโซนที่ดี
ใช่ค่ะ มันทำหน้าที่เหมือนแว่นกันแดดให้กับโลก คอยดูดซับรังสี ยู วี ที่อันตรายไว้ คือชั้นบรรยากาศมันไม่ได้มีไว้ให้เราหายใจเฉยๆนะคะ แต่มันคือระบบบริการของระบบนิเวศขนาดยักษ์เลย มันควบคุมอุณหภูมิโลก เป็นส่วนสำคัญในวัฏจักรของน้ำ
โห
ดังนั้นพอมหาสมุทรอากาศนี้มันปนเปื้อนขึ้นมา ผลกระทบมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องการหายใจ แต่มันเป็นลูกโซ่ไปทั้งระบบเลยค่ะ
พอเห็นภาพรวมของเวทีแล้ว ก็ถึงเวลาแนะนำตัวละครกันบ้าง มาเริ่มที่ผู้ร้ายกลุ่มแรกที่เรียกว่ามลพิษปฐมภูมิ ซึ่งผมเข้าใจว่าคือพวกที่ถูกปล่อยออกมาในสภาพเป็นพิษเลยใช่ไหมครับ อย่างควันจากท่อไอเสีย
ถูกต้องค่ะ คือเป็นผู้ร้ายที่เปิดหน้ามาเลย ไม่ต้องแปลงร่างอะไรทั้งสิ้น และตัวที่น่าจะอันตรายที่สุดในระยะประชิดเลยก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์หรือ ซี โอ ค่ะ
ได้ยินฉายาเขาว่าเพชฌฆาตเงียบ เพราะมันไม่มีทั้งสี ไม่มีทั้งกลิ่น อ๋อ เหมือนเวลาเราเห็นควันดำๆจากรถกระบะเก่าๆ อันนั้นคือสัญญาณของการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ที่สร้าง ซี โอ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างชัดเจนมาก การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะในเครื่องยนต์เก่า การเผาขยะ หรือแม้แต่เตาปิ้งย่างที่อากาศถ่ายเทไม่ดี แทนที่จะได้คาร์บอนไดออกไซด์มันกลับได้คาร์บอนโมนอกไซด์ออกมาแทน แล้วกลไกความเป็นพิษของมันในระดับเคมีนี่ น่าทึ่งมากค่ะ
มันทำงานยังไงครับ
ปกติแล้วเนี่ยฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงของเรา จะทำหน้าที่เหมือนเออพนักงานส่งของไปจับออกซิเจนที่ปอด แล้วก็ลำเลียงไปให้เซลล์ทั่วร่างกายค่ะ
ครับ
เจ้า ซี โอ เนี่ยมันมีแรงดึงดูดกับฮีโมโกลบินสูงกว่าออกซิเจนถึง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เท่า
โห เหมือนส่งนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทไปแย่งที่นั่งกับรุ่นฟลายเวทเลยนะครับเนี่ย
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ พอ ซี โอ เข้าไปในเลือด มันก็จะไปแย่งที่นั่งของออกซิเจนบนฮีโมโกลบิน แล้วเกาะติดแน่นมาก กลายเป็นสารที่เรียกว่าคาร์บอกซีฮีโมโกลบิน
ครับ
ซึ่งทำให้ฮีโมโกลบินตัวนั้นขนส่งออกซิเจนไม่ได้อีก ร่างกายก็จะค่อยๆ ขาดออกซิเจนไปทีละน้อย อาการแรก ๆ ก็ปวดหัวเวียนหัว แล้วถ้าหนักเข้าก็จะหมดสติเสียชีวิตได้เลย
น่ากลัวมาก
แล้วมีเกร็ดที่น่าสนใจปนน่ากลัวคือคาร์บอกซีฮีโมโกลบินเนี่ยมีสีแดงสดกว่าเลือดปกติทำให้ผู้เสียชีวิตจากพิษ ซี โอ มักจะมีผิวสีชมพูระเรื่อ ดูเผินๆเหมือนคนสุขภาพดีเลยค่ะ
โห น่ากลัวจริง ๆ ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงก๊าซที่มองไม่เห็น แต่มีมลพิษอีกแบบที่น่ากลัวไม่แพ้กัน คือพวกที่เรามองเห็นเป็นหมอกควันขมุกขมัวในเมือง มันคืออะไรกันแน่ครับ
นั่นคือฝุ่นละอองหรือ particulate matter ที่เราเรียกสั้นๆว่า พี เอ็ม ค่ะ โดยเฉพาะตัวร้ายขนาดจิ๋วอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราคุ้นเคยกันดี
อ๋อ ที่เขาว่าเล็กกว่าเส้นผม สามสิบ เท่านั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และความเล็กนี่แหละคือหัวใจของปัญหาเลย เพราะฝุ่นที่ใหญ่กว่าอย่าง พี เอ็ม สิบ เนี่ย อาจจะโดนขนจมูกเราดักไว้ได้บ้าง แต่ พี เอ็ม สองจุดห้า
ทะลุเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ มันทะลุเข้าไปได้ลึกถึงถุงลมในปอด แล้วที่อันตรายกว่านั้น คือมันสามารถซึมผ่านผนังถุงลมเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็เดินทางไปได้ทั่วร่างกายเลย
แล้วแหล่งกำเนิดมันมาจากไหนบ้างครับ นอกจากพวกก่อสร้างหรือควันไฟ
โอ้โห แหล่งกำเนิดหลากหลายกว่าที่เราคิดมากค่ะ ที่น่าสนใจคือ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้มาแค่ควันดำๆนอกบ้านนะ กิจกรรมในบ้านอย่างการปิ้งขนมปังจนไหม้
อ้าวเหรอครับ
การทำอาหารปิ้งย่างโดยไม่มีเครื่องดูดควัน หรือแม้แต่การจุดธูปไหว้พระ ก็เป็นแหล่งกำเนิด พี เอ็ม สองจุดห้า ชั้นดีในบ้านได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับว่า ซี โอ โจมตีแบบเงียบๆ ส่วน พี เอ็ม ก็แทรกซึมเข้ามา แล้วมลพิษที่โจมตีเราแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยแหละครับ แบบที่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากๆ มีไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ตัวนั้นคือซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือ เอส โอ ทู
เอส โอ ทู
มันมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวคล้ายๆ กลิ่นไหม้ขีดที่เพิ่งไหม้ค่ะ แหล่งกำเนิดหลักๆ ก็มาจากการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลที่มีกำมะถันเยอะๆ อย่างถ่านหินในโรงไฟฟ้าหรือน้ำมันเตา
ครับ
แต่ก็มีแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติด้วยนะคะ อย่างภูเขาไฟระเบิด หรือไอร้อนจากน้ำพุร้อนอย่างที่อุทยานเยลโลสโตนก็จะมีกลิ่นนี้ตลอดเวลาเลย
แล้วผลกระทบของมันนอกจากกลิ่นแล้ว มีอะไรอีกครับ
เบื้องต้นเลยมันก็ระคายเคืองทางเดินหายใจ ทำให้ไอหรือหายใจติดขัด แต่บทบาทที่สำคัญที่สุดของมันในทางเคมีบรรยากาศ คือการเป็นสารตั้งต้นตัวเอกของฝนกรดค่ะ
อ๋อ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อ ได้เลยครับ พูดถึงการเผาไหม้แล้วผมสังเกตว่า ในวันที่อากาศร้อนจัดๆ ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพมันจะขุ่นๆ อมน้ำตาล มันเกี่ยวกับมลพิษตัวอื่นด้วยไหมครับ
เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยค่ะ ปรากฏการณ์นั้นเกิดจากมลพิษปฐมภูมิกลุ่มสุดท้ายที่เราจะพูดถึง นั่นคือออกไซด์ของไนโตรเจนหรือ เอ็น โอ เอ็กซ์ ค่ะ
เอ็น โอ เอ็กซ์
ใช่ค่ะ พวกนี้จะเกิดเมื่อมีการเผาไหม้ที่อุณหภูมิสูงมาก ๆ อย่างในห้องเครื่องรถยนต์ ความร้อนมหาศาลขนาดนั้น มันมากพอที่จะบังคับให้ไนโตรเจนในอากาศ หันมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้
แล้วตัวไหนในกลุ่มนี้ที่ทำให้ฟ้าเป็นสีน้ำตาลครับ
ตัวการหลักคือไนโตรเจนไดออกไซด์หรือ เอ็น โอ ทู ค่ะ ก๊าซตัวนี้มีสีน้ำตาลแดง มันเลยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราเห็นชั้นหมอกควันเหนือเมืองใหญ่ ๆ เป็นสีขุ่นๆ หรือสีน้ำตาลจางๆ เหมือนมีฟิลเตอร์สีชาครอบเมืองไว้เลยค่ะ
เอาละครับ พอเรารู้จักผู้ร้ายที่ออกมาแบบซึ่งๆหน้าแล้ว ดูเหมือนว่าเรื่องมันซับซ้อนกว่านั้น คือผู้ร้ายพวกนี้มันยังรวมร่างหรือแปลงกายได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ ทีนี้เราจะเข้าสู่โลกของมลพิษทุติยภูมิ ซึ่งเป็นผู้ร้ายที่ฉลาดและซับซ้อนขึ้นมาก
ครับ
พวกนี้ไม่ได้ถูกปล่อยออกมาโดยตรง แต่เกิดจากการที่มลพิษปฐมภูมิที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ โดยเฉพาะ เอ็น โอ เอ็กซ์ พอลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วไปเจอกับส่วนผสมอื่น มีแสงแดดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา จนแปลงร่างเป็นสารพิษชนิดใหม่ที่อาจจะอันตรายกว่าเดิมอีกค่ะ
เหมือนเหล่าร้ายที่แพ้แล้วไปรวมร่างกันมาสู้ใหม่เลยนะครับ แล้วตัวเอกของกลุ่มนี้คืออะไรครับ
ตัวเอกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือโอโซนภาคพื้นดินหรือ โอ สาม ค่ะ ตัวนี้มีสองบทบาทที่ต่างกันสุดขั้วมาก
เหมือนดรเจโก้กับมิสเตอร์ไฮด์เลยใช่ไหมครับ ด้านหนึ่งเป็นคนดีอีกด้านเป็นปีศาจ
ใช่เลย การเปรียบเทียบนั้นสมบูรณ์แบบมากค่ะ ถ้าโอโซนอยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์ที่สูงขึ้นไป มันคือดรเจโคที่ช่วยดูดซับรังสี ยู วี ให้เรา แต่ถ้ามันมาเกิดในชั้นโทรโพสเฟียร์ที่เราหายใจกันอยู่นี่ มันจะกลายเป็นมิสเตอร์ไฮทันที
แล้วมันเกิดจากอะไรครับ
มันเกิดจาก เอ็น โอ เอ็กซ์ ทำปฏิกิริยากับสารอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายหรือ วี โอ ซี เอส โดยมีแสงแดดเป็นตัวกระตุ้นค่ะ
เดี๋ยวนะครับ วี โอ ซี เอส นี่คืออะไรครับ ไม่คุ้นเลย
วี โอ ซี เอส ก็คือพวกไอระเหยจากสารเคมีที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ อย่างกลิ่นสีทาบ้าน กลิ่นทินเนอร์ กลิ่นน้ำมันตอนเติมน้ำมัน หรือแม้แต่สเปรย์ปรับอากาศบางชนิด พอสารพวกนี้ลอยไปเจอกับ เอ็น โอ เอ็กซ์ แล้วโดนแดดจัดๆเข้าไป
ผสมกันเลย
ใช่ค่ะ มันก็จะปรุงแต่งกันจนกลายเป็นโอโซนภาคพื้นดิน ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของหมอกควันพิษเชิงเคมี ที่ทำให้เราแสบตา แสบจมูก ระคายเคืองปอดอย่างรุนแรง
นอกจากโอโซนแล้ว ในเอกสารยังพูดถึงสารอีกตัวที่ชื่อแปลก ๆ ว่า PANS ผมจำได้ว่ามันคือตัวการที่ทำให้เราแสบตามาก
ถูกต้องค่ะ และบทบาทของ PANS เนี่ย มันน่าสนใจและร้ายกาจกว่าแค่การทำให้แสบตามากนะคะ มันทำหน้าที่เหมือนรถโดยสารที่ขนส่งมลพิษไปได้ไกล
ๆ รถโดยสาร หมายความว่ามันขน เอ็น โอ เอ็กซ์ ไปปล่อยที่อื่นเหรอครับ เหมือนส่งออกมลพิษเลย
ๆ ใช่ค่ะ กลไกมันเป็นอย่างนั้นเลย PANS เป็นสารประกอบที่ค่อนข้างเสถียรในอุณหภูมิที่เย็น อย่างในบรรยากาศชั้นบนๆทำให้มันถูกลมพัดไปได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรเลย
โห
พอรถโดยสารคันนี้เดินทางไปถึงเมืองอื่นที่อากาศอุ่นกว่า มันก็จะสลายตัว แล้วก็ปลดปล่อย เอ็น โอ เอ็กซ์ ที่มันบรรทุกมาออกมาอีกครั้ง กลายเป็นการแพร่มลพิษจากเมืองหนึ่ง ไปสร้างปัญหาโอโซนในอีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปได้เลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเดินทางได้ไกลขนาดนั้น มาถึงมลพิษทุติยภูมิตัวสุดท้ายที่น่าจะคุ้นหูกันดี ฝนกรด ซึ่งเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่ามันเกิดจาก เอส โอ ทู และ เอ็น โอ เอ็กซ์
ขอเสริมเชิงเคมีนิดนึงนะคะ จริง ๆ แล้วโดยธรรมชาติ น้ำฝนก็มีความเป็นกรดอ่อน ๆ อยู่แล้ว มีค่า พี เอช ประมาณ ห้าจุดหก ซึ่งไม่เป็นอันตรายอะไรเลยค่ะ
อ้าว ถ้าอย่างนั้นแล้ว ฝนกรดที่อันตรายมันต่างกันยังไงครับ
ความแตกต่างอยู่ที่ชนิดและความแรงของกรดค่ะ ฝนกรดที่เป็นมลพิษเนี่ยมีค่า พี เอช ต่ำกว่า ห้าจุดหก ลงไปมาก บางทีอาจจะต่ำถึง สี่ เลย เพราะมันไม่ได้เกิดจากกรดคาร์บอนิกในธรรมชาติ แต่เกิดจากกรดแก่ สอง ชนิด
ครับ
คือกรดซัลฟิวริกที่แปลงร่างมาจาก เอส โอ ทู และกรดไนตริกที่แปลงร่างมาจาก เอ็น โอ เอ็กซ์ ซึ่งกรด สอง ตัวนี้กัดกร่อนรุนแรงกว่ามาก
แล้วผลกระทบที่เราจะเห็นได้ชัดๆ มีอะไรบ้างครับ
ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือการทำลายสิ่งปลูกสร้าง โดยเฉพาะพวกที่ทำจากหินปูนหรือหินอ่อนอย่างโบราณสถาน รูปปั้นต่างๆ
อ๋อครับ
กรดซัลฟิวริกในฝนกรดจะไปทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตในหินปูน แล้วเปลี่ยนให้กลายเป็นยิปซัม ซึ่งมันเปราะและละลายน้ำได้ง่ายกว่าเดิมมาก เราเลยเห็นรูปปั้นเก่าแก่ค่อยๆสึกกร่อน รายละเอียดสวยๆ ก็เลือนหายไป เหมือนถูกน้ำตาของท้องฟ้าค่อยๆชะลางให้ละลายไปค่ะ
นึกภาพตามแล้วน่าเสียดายมากเลยครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ มันยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศในดินและน้ำด้วย คือฝนกรดจะไปชะล้างแร่ธาตุที่จำเป็นต่อพืชออกจากดิน แล้วที่ร้ายกว่านั้นคือ มันไปปลดปล่อยโลหะหนักที่เป็นพิษ อย่างอลูมิเนียม ที่ปกติจะถูกตรึงไว้ในดิน ให้ละลายออกมาปนเปื้อนในแหล่งน้ำ
แล้วมันก็เป็นพิษต่อสัตว์น้ำ
ใช่ค่ะ เป็นพิษรุนแรงมาก โดยเฉพาะการเข้าไปทำลายเหงือกปลาทำให้ปลาหายใจไม่ได้แล้วก็ตายเป็นจำนวนมากเลย
โอ้โห วันนี้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ผู้ร้ายดั้งเดิมอย่างมลพิษปฐมภูมิที่ถูกปล่อยออกมาตรงๆ ไปจนถึงผู้ร้ายที่เกิดจากการแปลงร่างในชั้นบรรยากาศซึ่งซับซ้อน แล้วก็สร้างผลกระทบในวงกว้างกว่ามาก มันคือปฏิกิริยาลูกโซ่ทางเคมีที่น่าทึ่งและน่ากลัวในเวลาเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ จะเห็นว่าเคมีในชั้นบรรยากาศนี่มันซับซ้อนและเชื่อมโยงกันไปหมดเลย ปัจจัยเล็กๆ อย่างแสงแดดหรืออุณหภูมิก็เปลี่ยนสารชนิดหนึ่งไปเป็นอีกชนิดหนึ่งได้เลย แล้ววันนี้เราคุยเรื่องเคมีของการสร้างมลพิษไปเยอะแล้ว แต่ในเอกสารก็มีพูดถึงเทคโนโลยีการควบคุมมลพิษด้วย เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ไปสำรวจกันต่อสักหน่อยค่ะ
น่าสนใจครับ ว่ามาเลยเลยครับ
คำถามก็คือ ในเมื่อเรามีเคมีของการสร้างมลพิษแล้ว ลองคิดดูว่าเคมีของการทำลายมลพิษนั้นทำงานยังไง
อืม
ยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่ใกล้ตัวเราที่สุดชิ้นหนึ่ง คือเครื่องฟอกไอเสียเชิงเร่งปฏิกิริยา หรือ catalytic converters ที่อยู่ในรถยนต์ทุกคัน มันใช้หลักการทางเคมีอะไร ในการเปลี่ยนก๊าซพิษร้ายแรงอย่าง ซี โอ และ เอ็น โอ เอ็กซ์ ให้กลายเป็นก๊าซที่ไม่เป็นอันตรายอย่างคาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน และไอน้ำ ก่อนที่มันจะถูกปล่อยออกจากท่อไอเสียเสียอีก นี่คือสมรภูมิเคมีขนาดจิ๋วที่เกิดขึ้นในรถยนต์นับล้านคันทุกๆวันเลยค่ะ